สวัสดีครับผม คลิปนี้บ่าวเพชรเดินทางมาลำปางครับผมสิไปนอนเชียงรายก็มาผ่านแถวสบปราบแล้วครับออกจากเถินมาเจอสบปราบมาเคยจอดหม่องนี้อยู่แต่ว่าได้โดนแล้วบ่ได้จอดก็เลยถือโอกาสมาแวะทักทายคนที่รู้จักกันบ้างที่ขายที่ขายอันนี้นะขาย ข้าวเหนียวส้มตำแอบแอบหมูอ่องออหมูเนี่ยตรงนี้ก็นานๆจอดทีครับผมวันนี้ได้มีโอกาสทำเป็นคลิปมาเอ่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันมันอยู่ตรงเวลาเราออกจากเถินเนี่ยจะมาผ่านตรงนี้คือที่พักที่พักเอ่อที่พักริมทางของกรมทางนี่แหละครับผมข้าวเหนียวส้มตำของโปรดแต่ว่าตรงนี้ไม่เท่าไหร่แต่ผมบ่าวเพชรชอบชอบตรงบรรยากาศเวลามานั่งกินริมแม่น้ำวังตรงนี้คือเขตตรงแม่น้ำวังคืออาจจะไม่หรูหราแต่ว่าไม่หรูไม่หราแต่ว่าก็สวยแหละสวยบรรยากาศบ้านๆนั่งกินส้มตำตรงระเบียงริมแม่น้ำวังริมแม่น้ำวังครับอ่าบ่าวเพชรเดี๋ยวจะพาเพชรจะพาเข้าไปดูเอ่อริมแม่น้ำแต่เจอคนรู้จักกันก็ทักทายคุยกันนิดหน่อยเดี๋ยวมาอุดหนุนกันครับเดี๋ยวจะมาอุดหนุนพี่เขาหน่อยอ่าแกขายส้มตำอยู่นี่นานแล้วรู้จักกันเอ่อรู้จักกันเพราะว่าเดินทางมาตรงนี้เอ่ออาจจะบ่อยแต่ว่าพักหลังนี่ก็แทบจะไม่ได้เอ่อแวะหาเลยดูบรรยากาศด้านนอกครับผมมีร้านกาแฟกาแฟด้วยร้านขายส้มตำอยู่ประมาณสามร้านสามร้านสี่ร้านเอ่อร้านกาแฟเนี่ยแวะพักกินกาแฟชิมกาแฟก่อนเดินทางต่อนะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่างครับผมริมแม่น้ำวังริมแม่น้ำวังจุดที่เขานั่งกินข้าวกันเป็นแคร่เป็นทำเพิงออกไปนั่งชิวๆสบายๆไม่มีโต๊ะแต่นั่งแบบบ้านๆอ่ะเนี่ยมีทั้งกระท้อนมีปลามีปลามีไก่มีไข่เอ่อไข่ทรงเครื่องเบิ่งเห็นแม่น้ำบ่พี่น้องนั่นแหละน้ำแม่น้ำวังที่ห่อในใบตองก็คืออ่องออหมูบรรยากาศบ่าวเพชรมาตอนนี้ยังยังเช้าอยู่หมายถึงว่ามันก่อนเที่ยงนะมันก่อนเที่ยงก็เลยคนไม่ค่อยเยอะพออีกสักพักหนึ่งคนก็เริ่มทยอยเข้ามาเพราะว่ามันเริ่มจะเอ่อได้เวลากินข้าวกันแล้วเนาะดูเลยครับแบบนั่นแหละครับนั่งเสื่อนั่งสาดกันไปบ้านเฮาเนาะสาดก็เอิ้นเพิ่นสาดกรุงเทพเพิ่นเอิ้นเสื่อว่าซั่นเพิ่นซุ่มกลุ่มนักท่องเที่ยวบางเพิ่นก็มาเที่ยวมาแวะเนี่ยพระเพชรก็มาแวะนำบ่าวเพชรก็มาแวะด้วยโอ้บรรยากาศร่มรื่นแต่ถ้าเป็นหน้าแล้งก็ลงเล่นได้เลยนะครับ บรรยากาศสวยๆงามๆ ทางเหนือนะ แตกต่างกับทางใต้อีกอย่างหนึ่ง ความมีชีวิตชีวาก็แตกต่างกันไป ภูมิประเทศภูมิศาสตร์ก็แตกต่างกันไป นี่แหละครับ แต่ละแต่ละเพิงก็เป็นสำหรับให้ลูกค้ามานั่งกินข้าวกัน ชิลๆสบาย เดี๋ยวบ่าวเพชรก็ จะเอ่อให้เพื่อนๆได้ดูชมวิวทิวทัศน์รอบแม่น้ำวังไปก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวเพชรก็ขอจบการบรรยายไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ